เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะ เราจะมาอัปเดตเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ในรายที่ยังไม่ได้เงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทกันนะคะ ล่าสุดธกสเช็คกลุ่มตกค้าง พบยังไม่ได้เงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทกว่า หกจุดสอง หมื่นราย ด่วนธกสเช็คกลุ่มตกค้างนะคะ พบว่าชาวนายังไม่ได้เงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท กว่า หกจุดสอง หมื่นคน แนะนำใครยังไม่ได้เงิน ให้รีบไปติดต่อธกสสาขาใกล้บ้านท่านด่วนนะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดก็ต้องส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ คืบหน้านะคะ ธกสจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่จะเข้าไปช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรจากภาระต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น รวมถึงเป็นการจูงใจให้พี่น้องเกษตรกรดูแลรักษาข้าว ให้มีคุณภาพที่ดี เพื่อที่จะมีโอกาสขายข้าวได้ในราคาที่สูง และมีรายได้เพิ่มขึ้น โดยรัฐบาลสนับสนุนเงินช่วยเหลือชาวนาให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกเจ็ดทับหกแปด วงเงินสูงถึง สามหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสองสอง ล้านบาท กลุ่มเป้าหมาย สี่จุดหกหนึ่ง ล้านครัวเรือนนะคะ ให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน สิบ ไร่ หรือครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ทั้งนี้พี่น้องชาวนาสามารถเช็คสิทธิ์ผ่านลิงก์แอปฟาร์มบุ๊กและตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่เว็บไซต์ชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ เอ ซี ดอท คอม บัญชีธกส ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งล่าสุดหลายคนเช็คเงินแล้ว ทำไมยังไม่โอนเงินเข้าบัญชี วันนี้ทุกคำถามมีคำตอบนะคะ โดยแหล่งข่าวจากธกสก็ได้อัปเดตว่านับตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา ธกสก็ได้ทยอยโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโดยโอนเงินสำเร็จแล้วนะคะ จำนวน สามหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบเจ็ดจุดสามหก ล้านบาท และยังโอนไม่สำเร็จจำนวน หกหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือน สา- สาเหตุที่โอนเงินไม่สำเร็จนะคะ มาจากบัญชีถูกอายัด บัญชีปิด บัญชีไม่เคลื่อนไหว หรืออาจจะมีการเปลี่ยนชื่อ หรือคำนำหน้าเป็นต้น แล้วไม่ได้ไปแก้ไขข้อมูลที่มีการอัปเดตหรือเปลี่ยนแปลงนะคะดังนั้นให้เกษตรกรตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่เว็บไซต์ ชงโค อิน บี เอ เอ ซี ดอท คอม แล้วถ้ายังไม่ได้รับเงินโอนเข้าบัญชีให้ติดต่อที่ธกส.สาขาใกล้บ้านท่านโดยด่วนนะคะ ทั้งนี้คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีปีผลิต หกเจ็ดทับหกแปด นะคะ ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกเจ็ดทับหกแปด รอบที่หนึ่ง กับกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไข การขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรของกรมส่งเสริมการเกษตรปี หกเจ็ด นั่นก็คือ เป็นเกษตรกรที่เพาะปลูกในช่วง หนึ่ง พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกเจ็ด สำหรับภาคใต้การเพาะปลูกรอบที่หนึ่งจะเป็นช่วง สิบหก มิถุนายน หกเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด นะคะ ท้ายสุดมาดูขั้นตอนการตรวจสอบสถานะการโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ทำได้ง่ายๆนะคะ หนึ่ง ผ่านแอปพลิเคชันธกส บี เอ เอ ซี Mobile ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สอง เว็บไซต์ ชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ เอ ซี ดอท คอม และ สาม เมื่อสมัครใช้บริการ BAAC Connect ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่าน LINE Official BAAC Family นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับเงินโอนเข้าบัญชี ท่านจะต้องรีบติดต่อธกส.สาขาใกล้บ้านท่านด่วนนะคะ และอย่าลืมเช็คบัญชีที่ใช้รับเงินด้วย ชื่อสกุลเปลี่ยนหรือไม่นะคะ เหล่านี้ต้องเช็คก่อนนะคะ อัปเดต ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด